นะเริ่ม พี่นิวจะมาเป็นผู้ช่วยใช่ไหม แก๊สเราจะหมดก่อนไหมเนี่ย พี่นิวจะมาทำอะไรวันนี้ กะเพราเนื้อเหรอ นะ กะเพราเนื้อสูตรอะไร
ไม่รู้
เนี่ย สมัยก่อนใน พ่อเป็นเด็กบ้านนอกพ่อก็จะดู แม่ทำกับข้าวอย่างนี้แหละ ที่บ้านนอก ก็ทำเป็นเอง เรายังดีนะ เออเราได้อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยเห็นไหมครอบครัวบางคนเขามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย เออ เขามาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับปู่กับย่าเห็นไหม ก็มันเป็นความลำบาก ครอบครัวไม่อบอุ่นเลยกว่าจะได้เจอลูกแต่ละทีนี้ลำบากแสนเข็ญเลย เนี่ยเห็นไหมพี่ว่ายัง โอเคนะเนี่ย ได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นไหม น้ำมันหอมแล้วหอยลงไป วันหลังทำให้พ่อกินด้วยนะ เข้าใจไหม เออน้ำมันหอย ง่ายๆทำสูตรเหมือนกันหมดแหละ รสดี ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว เติมน้ำตาลไม่พอดิ
นะ
น้ำตาล น้ำปลานิดนึง นะ มาใส่ น้ำตาล พี่นิวชอบกินหวานนิดนึง เนี่ย เพื่อสีสันที่สวยงามเราก็ต้อง ใส่นี่ด้วย ใส่ซีอิ๊วหวาน อืมรสชาติเข้มข้น แค่นี้ ก็ออกมาดูดีแล้ว ทำเป็นไหม แค่นี้ เสริมถั่วเข้าไปนะ ถั่วฝักยาว ถั่วไว้ตำเลยถั่วเบลอเลยเนี่ย เบลอเลย อืม เสร็จแล้ว ใบมะกรูด ใบกะเพรา เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว กินได้แล้วเนี่ย เตรียมจานเลยจานมา นี่ไงจานลูกพ่อเตรียมไว้เลย หอมฉ่ำแล้วแค่นี้ เป็นการเสร็จพิธี นะ อืมช่วยกันทำมาหากินแล้วเนี่ย ไปไปวางไว้ตักข้าวกินได้เลยครับ